โอ้โห กัดอย่างนี้เลย กัดแตกอีกแล้ว ห่วยกัดโหดๆอีกแล้ว อะไรวะเฮียวิทย์ไม่ติด สงสัยต้องปรับเบรกให้แข็งซะละมั้ง โอ้โหวิทย์ไม่ติดหลายทีแล้วนะตัวยงตัวใหญ่แม่งเอาไม่เอา วิทย์ไม่ติด ดู กัดอะไรจุ๊บๆอย่างนั้นน่ะ โอ้โหเหี้ยปลาตัวนี้ โหดแท้วะขนาดกาแตกแล้วนะ เดี๋ยวถ้ากัดอีกนะกูเปิดกาดสู้เลยนะ ดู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 มันดูมันความโหดอ่ะ โอ้โหตัวเบลอเลยวะเฮ้ย เฮ้ยกาแตกด้วย ยี่ตัวเบลออะ ไอสัตว์แล้วกูนึกว่ากบยางไอ้เหี้ยแล้วไปส่งให้มันอีกไปเลย เคยชินแต่กบยาง อืม อืมว่าแล้วมันต้องซ้ำอุ้ยหลุดหลุดเนี่ยวะโอ้โหหลุด โอ้โห ไอ้เหี้ยหลุด นี่ เข้าตะขอเดียวนี่ท่านผู้ชมโอ้โห ไอ้เหี้ยตามรอบสองหลุดเลยคราวนี้คราวนี้โดนจังๆเลยไม่ไม่เหมือนรอบแรกเลยรอบแรกยังงับผิด รอบนี้โดนจังๆเลย ไม่เอาแล้วเชื่อผมดิ ตัวใหญ่ด้วย ไม่เอาแล้วเชื่อผมดิ โอ้ไม่เอาแล้ว นี่นะ เงียบกิ๊บ นี่ขึ้นตรงนี้ตัวนี้ อืม โดนโดน โดน ใครเอาปลาไหม โดน <laughs> โอ้หมายแรกกันโดนเลย อย่าติดด้วยนะ โอ้หมายแรก เช็คหมายเนี่ย เช็คหมายเฉยๆ โดน นี่ หมายแรกกันโดนเลย อืมเพื่อน โอ้โหท้องป่องเลยกินอะไรมาเนี่ย นี่ครับ นี่ ดู มันกินนี่ครับเนี่ย Hunter Z ยี่สิบเก้า นะครับตัวนี้ วิดกระเด็นกระดอนมาเลย ไม้แรกกระโดนเลยครับนี่ โอ้โห ดูท้องมันท้องมันป่องลอยไปกินอะไรมาเนี่ย นี่ครับ Z ยี่สิบเก้า นะครับตัวใหม่ล่าสุดของ Hunter นะครับ สีเขียว โอเคครับ สุดยอด สุดยอดสุดยอด